ตอนภารกิจกับความอดทนของนินจาขอรับ
เอ้ย
อารมณ์ดีจังนะขอรับ
นี่จะใส่เสื้อตัวไหนดี
เอ๊ะ
แต่ว่าชุดเดิมก็ดีแล้วนะ
กำลังจะออกไปไหนเหรอขอรับ
วันพรุ่งนี้น่ะจะไปเที่ยวอะสิอ๋อจริงสิทำตุ๊กตาไล่ฝนให้อากาศแจ่มใสดีกว่า
งั้นข้าน้าขอตามไปคุ้มครองด้วยนะขอรับเอ้ย
ไม่ได้
ทำไมล่ะขอรับ
ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ได้
เน้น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 
นี่ฟังนะถ้าหากว่าตามมาแล้วก็ฉันจะเลิกคบกับนายเลย
เข้าใจแล้วขอรับ
ขอให้พรุ่งนี้อากาศดีๆ
นี่ได้ยินเลยหน่อยแน่เจ้าเคนอิจิดันสัญญากับยูมิโกะจังว่าจะไปเดทกันเหรอดีละจะตามไปกวนให้ป่วนไปเลย
ผมไปนะครับ
เน้นเน้นเน้นถึงจะถูกห้ามก็จะตามไปแต่ถ้าทางเออเหยแบบนั้นกลัวว่าเกิดอุบัติเหตุเข้าจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นนะสิครับ
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเจ็บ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 มากเลยจ้า
อ้าวคุณป้าฮะเป็นอะไรเหรอฮะ
จู่ๆก็ปวดท้องมากเลยแบบนั้นเจ็บเจ็บเจ็บมากเลย
เอ้ย อ๋อบ้านของคุณป้าอยู่ไหนอะฮะ
อยู่ทางโน้นนะจ๊ะโอ้ยเจ็บอยู่นะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นนะผมจะพาไปส่งโอ้แต่แย่แล้วสิถ้าแบบนั้นอยู่ในกอจังคงรอนานแน่เลยอะ
งั้นเหรอไปเดทกับยูมิโกะจังเองเหรอขอรับ
ปวดจังเลยบ้านป้าอยู่ทางโน้นนะหลานนะ
โอ้เอางั้นก็เอาเถอะเชิญเลยครับคุณป้า
ขอโทษนะพ่อหนุนน้อย
ครับครับ
ฮะเฮมุมากิ
เจ็บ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 จังเลยเจ็บเจ็บเจ็บมากมายมหาศาลเลย
นี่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 ถ้าผลุนผันออกไปแบบนี้มีหวังความแตกแน่ว่าสะกดรอยตามมาลำบากใจจริงๆขอรับ
ฮะ
นี่อยู่ทางนี้นะจ๊ะทางนั้นนะนะ
เอานี่เหรอฮะ
โอ้ใช่แล้วจ้าทางโน้นทางโน้นนะพ่อหนูเอ้ยทางโน้นนะนะผิดแล้วต้องทางโน้นนะโน้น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 โอ้ทางโน้นนะจ้าหนูเอ้ยแม่ยายแก่จำผิดทางนั้นทางนั้นนะจ้าหนูไม่ใช่แล้วทางนี้โอ้ตายแล้วโทษทีนะจ้านี่เดินไปทางนี้ที่จ้าหนูทางนู้นทางนู้นไปปูนปูนปูน
เอาได้ครับได้ เอาทางนี้ เอาทางนั้นเหรอฮะ ครับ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  โอ๊ย เฮ้ย ครับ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  ครับครับครับ โอ๊ย
เดินไปทางนู้นเลยนะจ้าหนูลงมานี่แหละจ้าถูกแล้วถูกแล้วไปเลยไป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 
โอ๊ย โอ๊ย นี่เหรอฮะ
เน่นถ้าไม่ได้เผยตัวจริงให้ได้ท่านเคนอิจิมีหวังไปเดทสายแน่ๆขอรับ
อ๋อ
นี่
เหนื่อยไปทางไหนอ๋อโอ๊ย
ทำอะไรกันนะว้ายตายแล้วเจ็บจังเป็นอะไรไปจ้าพ่อหนูต้องไปทางนั้นนะ
ไม่ไหวแล้วฮะคุณป้าผมเหนื่อยมากเลย
หน่อยแน่ไม่ยอมให้ไปทันตามนัดหรอกนะ
อ๋อตายแล้วอ๋อเจ็บอีกแล้วอ๋อเจ็บมาก
เอา คุณป้าฮะ
เจ็บเจ็บพาไปหน่อยนะทางโน้น
ตอนนี้แล้วขอรับเน่น
เชิญฮะ
ขอโทษด้วยนะพ่อหนู
เน่น
เฮ้ยเอาเคเบิลมากิ
ความแตกซะแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้ย เจ้าเคเบิลมากิ ฮะโอ้ไม่มีเวลาแล้ว ต้องไปทางลัดถึงจะทันน่ะ
เคมุมากิคงจะมีแผนอื่นอีกแน่ๆแบบนี้คงประมาทไม่ได้แล้วล่ะขอรับ
<laughs> มาทางนี้แล้ว <laughs> นี่ <laughs> แผนการชั่วๆ <laughs> นี่ ชัดแจ่มแจ้งแดงแจ๋ ในจินตนาการ
เน้นเน้นเน้นอ่ะเน้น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 
เอ้าเอ้ยทำไมเป็นแบบเนี้ย
แหมช่วยได้ทันเวลากับดักนี้ฉันไม่ได้ผลเสียใจนะเน้นเน้นเฮ้ย เน้นเน้น
เดี๋ยวไม่โคจังรอนานนะ
เอ๊ะเอ้าทำไมต้องวิ่งมาด้วยล่ะจ๊ะดูสิเหงื่อออกเลยวันนี้จะไปสวนพฤกษชาติไม่เห็นต้องรีบร้อนเลยนะ
อ๋อ <laughs> ก็ได้ไปกับยูเมโกะจังสองคนนะมันตื่นเต้นจนเลยรีบมาน่ะ
แหม
<laughs> เราไปกันเถอะทางนี้เลย
อ๋อนี่สองคนนั่นน่ะเดินจับมือกันด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
ว้าวดอกไม้โบราณต้นนี้สวยจังเลยต้องจดบันทึกเอาไว้ซะแล้ว
อ๋อนี่ไปนั่งกินข้าวกล่องกันเถอะนะ
เอ๊ะหิวข้าวแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ
นั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะฉันจะไปซื้อน้ำผลไม้ก่อน
ดีจังเลยได้กินข้าวกลางวันกับยูเมโกะจังสองคน
นั่นมัน ใช่เลยเอาละได้โอกาสแล้ว นี่แน่ นี่ เฮ้ยโอ้โหเจ้าฮาโตริเหรอ เฮ้ยได้เลยไม่ยอมแพ้หรอกนะจ้า
เน้นเน้นเน้น
นี่แน่นี่แน่นี่
มาแล้วจ้า อ่ะกินกันเถอะ
โอ้โหกินนี่ดูสิ
แหมน่ากินจังเลย
หมั่นไส้ชะมัดเลยตายละเหลืออีกอันเดียวนี่เลย
เน้นข้าวหมดแล้ว ว้าว เน้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะ อ๋อเจ็บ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  เจ็บมากเลยนะอ๋อเจ็บจังเลย
เน้น
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วขอรับ
ฮาโตริคุงทำไมเป็นแบบนี้ล่ะไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
เน้นคือว่าคือ
ถึงเวลาทานข้าวเย็นแล้วจ้าล้างมือก่อนทานข้าวด้วยนะ
ครับ สดชื่น
เน้นแบบนี้แหละขอรับแบบนี้ละดีแล้วขอรับเน้นเน้นเน้นเลย